สองหน้า
เรามาดูกันว่า อาจารย์ครับแล้วในเคสกรณีที่อาจารย์บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะจบงานได้เนี่ย ก็คือการที่มันมีรหัสกระพริบ มันมีรหัสกระพริบ ยังไงอ่ะ ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจรหัสกระพริบเราต้องเข้าใจก่อนว่าในการทำงานของการที่จะฟ้องออกมาหรือบอกเหตุออกมาว่า รถคันนั้นมีปัญหารหัสอะไรเนี่ย อันนี้มีคนนับไหม ครับ อันดับแรกก่อนเลยคือถ้ารถปกติเปิดกุญแจปึ้งปั๊บหลอดไฟจะต้องติดขึ้นนะครับ พอติดขึ้นแล้วดับลงไอ้นี้ไม่นับนะ บางคนเผลอไปนับนี่ อันนี้ต้องไปนับติดขึ้นแล้วดับลง ดับลงแล้วก็มองมัน พอแล้ว ไม่ต้องมองนานขนาดนั้นนะครับมองแค่สัก3 วิ 3 4นับ1 2 3 4 5มันไม่กระพริบต่อก็คือจบแล้วแสดงว่า ปกติ คำว่าปกตินี้หมายความว่า รถคันนั้นที่มีปัญหาเข้ามา ไม่เกี่ยวกับ ปัญหาที่เกิดจากการตรวจพบรหัสปัญหาปกติ ที่รถคันนั้น ระบุไว้นะ อย่างเช่นรถคันนั้นบอกว่า อาจารย์ CKP มันก็เป็นระบบหัวฉีดไม่ใช่เหรอใช่แต่รถคันนั้นก็ไม่ได้ออกแบบให้มันโชว์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ขึ้น52แล้วแสดงว่าพันเซอร์ดีนะฮะ ต้องดูด้วยว่ารถคันนั้นมันออกแบบให้ขึ้นไม่ขึ้น นะครับ ต่อไปรหัส1รหัส1คือรหัส
อืม
ที่มีลักษณะอย่างไร ก่อนจะไปพูด1 นะครับก็จะมี1
ก็นั่งในห้องเรียนเลย
7 8 9 1789คืออะไร1789คือรหัสที่เป็นรหัสที่เป็นเลขหลักหน่วย
เที่ยง
นะครับคือเลขตัวเดียวว่างั้นเลย การเป็นเลขตัวเดียวอย่างนี้ จะมีลักษณะ ตรงนี้คือช่วงของเวลานะครับช่วงความกว้างเนี่ย ก็คือลักษณะของการที่ติดแล้วดับลง เร็วหน่อย เร็วแค่ไหน ไม่ต้องไปเอานาฬิกามาจับหรอกครับมันเห็นชัดว่าเร็วกับช้า แต่เร็วกับช้าเนี่ยเดี๋ยวฟังแล้วงง ของผมเรียกว่าซอย เคลียร์ไหมซอย งวดนี้มีผู้หญิงเรียนด้วยนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะมันจะมีเยอะเลยเนี่ย ขออนุญาตนะครับ เป็นผู้ชายไปวันหนึ่งเนาะ โอเค คือปกติคือสอนมันจะเป็นช่างยนต์ไงฮะ นะป๋า แกะป๋าออกใช่ไหม นี่ผมยังคิดอยู่ว่ากำลังนี่สอนอยู่คิดอยู่ว่าจะใช้คำพูดไหนวะเนี่ย แต่ป๋าเขารู้ว่าใช้คำพูดอะไรแต่ว่างวดนี้มันพูดไม่ได้ อันนี้ไม่เป็นไรหรอกซอยก็คือเร็ว นะ ถ้าซอยหนึ่งที ก็คือรหัสหนึ่ง ถ้าซอย7ที รหัส7ถ้าซอย8ที รหัส8ถ้าซอย9ที รหัส9อาจารย์มันเร็วขนาดไหนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวได้ดูของจริง นะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวดูของจริงนะครับให้รู้ไว้ก่อนว่านี่ซอยซอยแบบไหนไม่ต้องจับเวลาครับมันเห็นชัดอยู่แล้ว อาจารย์ครับถ้ามัน12อ่ะมันไม่ซอย12ทีเหรอไม่ใช่ฮะ พอหลัก10ปั๊บมันจะเป็นถ้า10ก็แช่หนึ่งทีอ้าวแช่คืออะไรนานกว่าซอย อันนี้หัวฉีด12นะครับ21ก็ O2 29ก็วาล์วควบคุมรอบเดินเบา52ตำแหน่งองศาความเหวี่ยง แล้วก็54ก็การเอียงของรถ รถแต่ละคันไม่ได้จำเป็นต้องมีครบ อุปกรณ์อาจจะมี ครบไม่ครบแล้วแต่บางคัน อย่างเช่นบางคันไม่มีเซ็นเซอร์เอียง มันก็ไม่มีก็ไม่แปลก แต่บางคันมี เซ็นเซอร์ความข้อเหวี่ยงแต่ไม่ได้ออกแบบให้ โชว์รหัสถ้ามันมีปัญหาก็มีอย่างที่ผมยกตัวอย่างไง Honda Click Honda Click 110i อย่างเงี้ย Scoopy i อย่างเงี้ยรุ่นแรกๆครับ Pulsar มีปัญหาหรือ CKP มีปัญหามันก็ไม่กระพริบรหัสนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ออกแบบให้ส่งสัญญาณก็คือส่งสัญญาณไปที่กล่องนะส่งแน่ แต่ไม่ได้ทำโปรแกรมไว้ว่าถ้ามันไม่ส่งมาเนี่ยให้ไปโชว์รหัส โอเคนะครับ จบไหม ภาค 2จบ